ใกล้จะ2 ล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ถึงแล้วคร
มัาก
บทุกคนแม่รอบนี้เรามาไหนกัน
คือจะบอกว่า นี่คือในรอบ 5 ปีได้นะ
หัวหินใช่ไหม
ใช่ ไม่เคยมาฝั่งนี้เลย เราไปแต่พัทยา
อืม
ก็ต้องยอมรับเรื่องของถนนนะพ่อ
ใช่ครับ
พระรามสองอ่ะก็เลยตัดสินใจไม่มาเลย แต่ครั้งนี้คือต้องมา
อืม
เพราะว่า คนรีวิวที่ Vala ดีมาก Vala หัวหินนะคะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าสวยขนาดไหน
อุ้ยเช็คอินยังจ๊ะ
เรียบร้อยจ้า วันนี้ที่ห้องของเราที่จองมา ก็คือจะเป็นพูลวิลล่า แล้วก็เป็น
ใช่ครับสองห้อง
pool access 2ห้องติดกัน
ติดกันเลย
หรูมากสวย
สวยมากรอบนี้แม่เอาชุดว่ายน้ำมากี่ตัว
8 ตัว
<laughs> โอเค
ตอนแรกว่าจะเริ่ม
อืม ทำไมไม่เริ่มล่ะคะ
ฝนตก
<laughs> น้ำอะไรอ่ะพี่นับ มะนาว
มะยงชิด
มะตูมเราล้อเล่น
เอามะตูม เป็น welcome drink welcome drink เสิร์ฟน้ำมะตูม
ดีเจ มะตูม
welcome drink ครับผมวันนี้ก็ทำตัวตามสบายนะตรงนี้บ้านผมเองไม่มีอะไรเลย
สบายกว่านี้ไม่ได้ละค่ะ
<laughs> ไปชิมสิขอชิมน้ำมะตูมเขาหน่อยสิ น้ำมะตูม ห้องวิลล่าเราต้องนั่งแยกกันไปใช่ไหมแม่
หมายถึงฉันกับเธอแยกกันออกไปเลย
ไม่แยกไปไหนจ๊ะไม่แยกจ้ะ ห้องวิลล่าห้องเราสองคนน่ะคือต้องนั่งรถกอล์ฟแยกไปเดินไปไม่ได้
ส่วนเด็กๆอะไปอยู่ที่ Pool Access ใช่ ไหม อ
Full access ครับเป็นห้องติดกัน
ยู่ที่ตึก เดี๋ยวเราจะไปหาเด็กๆ แล้วไปดูห้องเด็กๆกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องหม่ามีก่อน
ไปดูห้องเราก่อน
มีเป็นในส่วนของทางด้านขวามือนะครับผมจะมีเป็น
ว้ายแม่
ในส่วนของฟิตเนสนะครับให้บริการ 24 ชั่วโมงครับผม
แม่ดูสระว่ายน้ำ ครับ
รวมไปถึง Kids Club นะครับผมจะอยู่ด้านหลังอาคารถัดไปครับ
ว้ายมี kids club
9โมงเช้าถึง6โมงเย็นครับผม
ซึ่งลูกๆจะอยู่ตึกตรงนี้พ่อแล้วก็เป็น Pool Access ก็คือเดินลงมา
เดินลงสระได้เลยแล้วก็อยู่ข้างๆกับ kids club เลย
สระว่ายน้ำสวย
เนาะสระสวยอ่ะ
ขอบพระคุณมากครับในส่วนของสระน้ำให้บริการตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง2ทุ่มนะครับเป็นสระเด็กสระผู้ใหญ่ครับผมแล้วก็จะมีเป็นส่วนของบาร์ริมสระว่ายน้ำครับชื่อ The Marble Bar ครับใช่
อืม มีบาร์ริมสระอื
ให้บริการตั้งแต่10โมงเช้าจนถึง2ทุ่มครับ
ม สระว่ายน้ำที่เขาสวยเนาะยาวเลยเนาะ
สระว่ายน้ำผู้ใหญ่จะความยาวขนาด 55 เมตรครับเป็น Olympic size เลยครับ
อืม แข่งว่ายน้ำกับพ่อไหมล่ะแม่
ไม่ติดนะฉันเป็นนักกีฬา
โดยแบ่งเป็นพูลวิลล่า beachfront 6หลังพูลวิลล่า sea view 4หลังแล้วก็พูลวิลล่าการ์เด้นอีก3หลังใช่
พูลวิลล่า พูลวิลล่าเยอะ
มีในโซน garden
ครับ
ครับ
sea view แล้วก็ beachfront
beachfront ใช่
Beachfront
มีทั้งหมด 13 ห้องสวยทุกห้อง
12โอ้ยมีสระว่ายน้ำส่วนตัวเหรอ
คือสวยมากพ่อเชิญจ้ะ
แม่สระว่ายน้ำ
แล้วสระยาวด้วยเถอะ กรรเชียงไปกลับได้เลยอยากฟรีสไตล์เวอร์
งั้นคืนนี้เราเล่นว่ายน้ำกันสองคนผัวเมียนะจ๊ะ
เพื่อ
<laughs>
เกินไปเยอะมากพ่อเกินไปเยอะมาก
โอ้โหอลังการมากเลยอ่ะ คืนนี้หมามีแช่น้ำกับป๊าป๊านะคะ
พอเราตื่นมาสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ
ทีวีครับ Dear คุณณปภา welcome นะคะ อุ้ยมีอันนี้กินด้วยอ่ะ
พอดูนี่ นี่ sea view
ทะเลเลยอ่ะแล้วก็สระว่ายน้ำ beachfront นะครับ
ส่วนหลังนั้นน่ะเป็น beachfront beachfront น่าจะมี3หลัง
สามหลัง น้ำทะเลตรงนี้เล่นได้ไหมครับลงไปเล่นได้ไหม
เบื้องต้นถ้าในช่วงของมรสุมด้านหน้าจะยังลงไม่ได้ครับใช่ครับผมจะเนื่องจากว่าตรงตัวหาดเขาจะหายไปครับโดยเฉลี่ยจะมีในส่วนของหาดประมาณ4เดือนต่อปีครับเริ่มตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนธันวาถึงประมาณเดือนมีนาเมษาประมาณนี้ครับ
อ๋อ โอเคครับ ครับ ครับอ๋อแต่ปกติคือเล่นได้เนาะ
ปกติจะมีหาดให้เล่นได้ครับผมแต่ว่าทีนี้เขาก็ใช่ครับผมช่วงหน้าฝนเขาก็เหมือนจะไปตามธรรมชาติแล้วก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งช่วงประมาณช่วงปลายปีครับ
อ๋อ เรามาผิดช่วง <laughs> ครับ ครับ
ใช่ครับ
ดีมาก
อ่ะงั้นปลายปีกลับมาใหม่
โอเค
รอดู
โอ้ยสวยน่ารักไปหมดเลยอ่ะมันแบบ
กระจกอย่างนี้แม่ชอบเลยเนี่ยกระจกใหญ่ๆเลยเนาะ
ใช่ แล้วพอเปิดม่านฉันก็แต่งหน้าตรงนี้ได้ฉ่ำ
เนาะแสงสวยเลย
แล้วตรงนี้ก็กดลงมาก็รืดลงมาก็คือจบ
ครับจบ
ทุกอย่างพ่อ แล้วห้องน้ำนี่มีอาบน้ำแบบ
เอาแยกโซนเอาสิ <laughs> โอเคงั้นตอนแม่อาบน้ำเขาจะออกไปยืนอยู่ข้างนอกนะ
ซีทรูด้วย เออออกไปเลย รถเนาะ
เนาะสวยนะ
แนะนำอันนี้แบบไม่ได้อะไรนะไม่ได้จะอวยหรืออะไรเพราะว่า
Vala หัวหินนะ
ฉันก็เช็คอินเข้ามาแบบคนปกติแล้วฉันก็ประทับใจ
ที่ Vala หัวหินเนาะแม่เนาะ
เพราะ ตอนแรกอ่ะฉันจะเอา beachfront
อือหือเต็ม
แต่เต็ม
ว้ายไม่อะไรนี่ก็สวยแล้วเห็นทะเลเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวพาไปเดินดูริมทะเลตรงนู้น
นี่ ไป เธอห้องที่เราพักเธอรู้ใช่ป่ะเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
18,900
ต่อคืน
จ้ะ ส่วนถ้าเป็น beachfront เลยอ่ะ22,000
แล้วก็มีวิวสวนน่าจะประมาณ15,000 16,000เดี๋ยวไปดูห้องเด็กๆกัน
อยู่คืนเดียวพอ
<laughs>
คือคอนเซปต์ของ Vala หัวหินคือ Luxury Living
หรูหราไปเลย
อ๋อแล้วที่นี่ Pet Friendly ด้วยนะ
อ่าเอาสัตว์มาได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม อุ้ยตัวเงินตัวทองเพราะมันแบบธรรมชาติสุดๆไงแม่เนี่ย
เฮ้ย
ลูกตัวเงินตัวทอง
สระว่ายน้ำที่แม่เห็นรีวิวคือตรงปกเวอร์ไม่จกตาเลย
แม่ อลังการมากเลยอ่ะยาวเลยอ่ะนี่สระเด็ก
อันนี้สระเด็กอันนู้นสระผู้ใหญ่แล้วดูวิว
สระผู้ใหญ่ ทะเล
แล้วอันนี้ห้องเด็กๆ Pool Access
แล้วดูห้องเด็กๆพี่ชายไปเข้าห้องไปดูกันดีกว่าแม่
อันนี้คืนเท่าไหร่นะ
อุ้ย คืนนี้ห้องนี้ประมาณ5,000ครับ
5,000 กว่าแต่ห้องใหญ่แล้วนี่คืออย่าลืมเป็นว่า
ใช่
Pool Access
ติดสระว่ายน้ำเดินลงได้เลย
แล้วใหญ่แบบพ่ โอ้อาเกินเบอร์มาก
วิเตียงเขาใหญ่เหมือนกันนะ เอาทีวีใหญ่
อันนี้อ่างล้างหน้า
ฮัลโหล
อันนี้
ที่แต่งแน่ที่แต่งแน่ที่แต่งหน้า
เก่งแน่
ในห้องน้ำอ๋อห้องน้ำเป็นสัดส่วนนะเขาแยกห้องอาบน้ำเขาแยกห้องส้วม ฮัลโหล
นี่สาวสวย
เอาห้องเลน่าเหรอคะ อู้ เลน่าชอบไหม
ชอบ
ห้องสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเลน่าไปเล่นกว้างๆนะ
เหมือนห้องข้างๆโหยห้องเขาติดกันด้วยนะแม่เนาะโอ้เลน่าแล้วเลน่าจะวิ่งลงน้ำเลยไหมคะเนี่ย
แล้วอยู่สระหน้าสระเด็กพอดีเลย
เนาะ
เห็นไหมเขาบอกเขาพาทัวร์เขาบอกเห็นไหม
เห็นไหมไหนขอดูหน่อยคะ ไหนพาไปดูหน่อยค่ะ
ไหนพาทัวร์ชิ
ไหนคะไหนคะไหนคะอู้ตรงนี้คืออะไรคะเลน่า โอ้สระว่ายน้ำเป็นวิวสวนด้วยสระว่ายน้ำด้วย เลยออกไปก็ทะเลนู่นเลยอ่ะ วิ น้ำเย็นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเลน่า สนุกไหม วิสระว่ายน้ำเขาใหญ่นะ เลนลงไปดีลึกไหมลงไปอีก จะยืนถึง ลงไปอีก เอ้ยถึงพอดี มาเด็กๆเล่นน้ำแล้ว นี่ เดี๋ยวพี่ก็จะลงไปด้วยละแต่อยากจะบอกว่าข้างๆสระว่ายน้ำนะครับมีเหมือนมินิบาร์ไหมครับเป็นสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ไอติมนี่อยู่ตรงนี้ นี่สั่งได้เลยอยู่ข้างน้ำก็สั่งได้เลยไปเล่นน้ำดีกว่าลุย อะไรอ่ะ ที่เล่นน้ำกันอยู่สระที่สวยๆนี่ครับเสร็จปุ๊บพี่พนักงานเขาเดินมาบอกว่ามีสระหนึ่ง เป็นสระเด็กมีสไลเดอร์มีของเล่นเด็กมีบ้านเด็กเดี๋ยวเราจะไปดูกันพร้อมเปล่าทุกคน ไปดู มันเป็นเครือเดียวกันกับ Vala เมื่อกี้ครับนี่เขาเรียกว่าโรงแรมรีเจนต์มันจะมีเป็นแบบเป็นสไลเดอร์เด็กแบบนี้ครับ นั่งรถกอล์ฟมาประมาณ30วิถึงเลยเหมือนสวนน้ำเด็กๆเล็กๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งมีสไลเดอร์ของผู้ใหญ่ นี่อันนี้มันเป็นอีกสระหนึ่งของผู้ใหญ่อยู่ฝั่งนี้มีสไลเดอร์ใหญ่อยู่ฝั่งโน้นครับตรงโน้นตรงโน้นเห็นพอสกับเลสไหม เลสลงมาเลยพร้อมลงมาเลย ดูดิแรงเปล่า เลสนั่งหน้าดิ เอ้ย พอเกือบหลุดเลยอ่ะ เราต้องไปนั่งรถ
ไม่คือจริงๆอ่ะมันจะมีกินข้าวริมชายหาดตรงห้องเธอฉันเคยมาที่นี่
พรุ่งนี้เดี๋ยวฉันเตรียม
อ๋อเหรอ
ฉันให้เขาเตรียมพรุ่งนี้วันนี้เขาอยาก เขาบอกว่าเพิ่งเปิดใหม่เลย
ให้ไปกินร้านอะไรคาซ่าเนี่ยแหละ
อ่าแล้วเคยคาที่ปะ
ไปลองไปดูกัน
เขาแต่งตัวแบบฉันกับเขาไม่ได้มาด้วยกันฉันเป็นแบบแบล เขาเป็นเซ็กซี่ฉันงงมากว่าคืออะไร
สวยเลยอ่ะแม่ เข้ากับชุดเลยอ่ะแม่
อุ้ย
อีนี่ก็คืองงมาก
ทำไมหนูไม่ต้องตีมอ่ะ
เธอเราไม่ได้มาหัวหินนานจนเรารู้สึกว่าทำไมทุกอย่างมันสวยไปหมด
เนาะ
โอเคต่อไปฉันจะเป็นสาวหัวหินละ
<laughs> พัทยาน้อยใจนะ
ถ้าเธอมาหัวหินฉันจะแนะนำเธอตรงนี้เลย1เธอต้องพักที่ Vala หัวหิน
ครับ
2เธอต้องมากินข้าวที่คาซ่า
อืม
3เธอต้องไปเที่ยวคาเฟ่บอน
บอนนี
บอนนี่
นี่
่
4
ต้องไปซาฟารีเวอร์
ที่หัวหิน
ชายเพิ่งเปิดใหม่
เจอแน่พรุ่งนี้พี่แพทอะจะไปขี่ช้าง
จับตั๊กแตน
ใช่ส่วนฉันน่ะจะไปเข็นครก
ทำไมเหนื่อย
งง
กินนะ
ขอสำเนียงหน่อยอ่านว่า
คาสเม
คาซาแม่
คาสเม นี
อันนี้ snack ก่อน
่
snack
โอเค snack ทานเล่น
อุ้ยเธอมีทั้งอาหารไทยอาหารเทศ
อุ้ยนี่ไงหมูทอดชั้นน้ำปลา
มีโร ญี่ปุ่นอาริงโตโกไซมัสตา
แม่กินได้กินอันนี้อยากกินอันเนี้ยหมูสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วอ่ะ
โอ้มีสลัดเธอ ทำยำแซ่บ
ต้มยำแซ่บ พาสต้าอ่ะอิตาเลียนก็ม
มีอิตาเลียนนะ
ี มีสเต็กต่างๆด้วยนะแม่
โอเคเริ่มสั่งจ้ะ
โอเคสั่ง เมื่อกี้พ่ออ่านว่าคาสแมใช่ไหม
มันชื่อคาซา มาเร่คาซามาเร่
กาสมาเร เป็นอีแบบอิตาเลียนเมื่อกี้แอบถามพี่เขาแล้วคิดว่าคาสแม
ห้องเธอสวยนะเธอเข้าไปถ่ายข้างในยัง
ยังไม่ได้ไปดูข้างใน เดี๋ยวเข้าไปดู
เธอเข้าไปดูลูกพาพ่อเข้าไปดูข้างในดิ
เดี๋ยวพาเข้าไปกาสมาเร
คาซามาเร่
ไปดูข้างในดิเลส เฮ้ย เอาเรื่องอลังการอยู่นะเนี่ย ชื่อร้านอะไรนะ
คาซามาเลย
กาสมาเร โอ้ยสวย
ยังไงแม่เล่า
ถ้าสมมติว่าเธอมาที่ Vala ใช่ไหม
ใช่
เธอต้องมาอย่างเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานเรามากินที่
เรามาร้านอาหารตรงนี้คาซ่า
คาซามาเร่
กาสมาเร
คาซาแม่
กัสมาเร
คาซามาเร่แล้วเมื่อวานมันเย็น
ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยฉันอยากถ่ายที่บอนนี่ทุกคนมาเราต้องถ่าย
ใช่ยังไง
เธอจะเอามุมไหนมีทุกมุมแล้วคาเฟ่น่ารักมากไม่เชื่อเธอเดินดู
มีเยอะมาก
อันนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบทุกคนต้องมาแล้วก็ถ่ายกัน
มุมยอดฮิต
มุมเนี้ยคือเป็นมุมยอดฮิตที่ทุกคนต้องเช็คอิน
ฮัลโหล sunshine อ่ะเสร็จเธอจะมุมนี้ก็ได้ตรงต้นหญ้าต้นอ้อเนี่ย
ริมหาดเลยอ่ะ ครับ อัน นี้ไง
Place to fall in love ก็ได้
มันคอมีบอนนี่
หรือเนี่ยเธอจะยิงออกไปตรงหาดอย่างนี้ก็ได้
ครับแต่ถ้าเขากางร่มเนาะสวยเลยนะเนี่ย
เนี่ยเธอจะยิงออกไปตรงหาดอย่างนี้ก็ได้แล้วตรงนี้มีกระจกบานใหญ่เธอคนนั่งในคนข้างนอกถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าลองไหมล่ะแม่
ข้างในก็คือเป็นแบบห้องแอร์และที่สำคัญ
เป็นคาเฟ่เลยคุณนา
ของกินเขาฉ่ำ
ฉ่ำมากแม่ แล้ววันนี้นะคะ ตากล้องของเราก็คือทีม production ก็คือแพท ณปภาตอนนี้
ไม่ที่เธอจะพาเราไปคือ
คือเป็นบอนนี่คือมุมจริงๆอะเมื่อกี้ที่เราถ่ายไปเขายังไม่เอาเบาะมาไว้ให้เราเธอนั่งตรงนี้นะ นั่งหันหลังกับคุณพีแล้วเดี๋ยวฉันถ่ายให้แล้วเดี๋ยวฉันใช้แอปแต่งรูปเป็นพระอาทิตย์ตกให้ แล้วก็นี่เธอต้องมาถ่ายตรงนี้
อันนี้คือมุมที่ถูกต้องเหรอ
นี่อะคุณนะอันนี้คือมุมที่ถูกต้อง
อ่ะเมื่อกี้คือเขาเก็บไปในร้านเพราะฝนตก
ใช่
เสร็จปุ๊บ เราก็มากินข้าวเย็นกันตรงนี้
มาดินเนอร์กัน
ดินเนอร์
ร้านก็จะไม่ใช่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยเราต้องนั่งรถกอล์ฟไปใช่ปะ
ครับผม
คาซามาเร่ใช่ไหมคะ
กาสมาเร
อันนี้ก็คืออยู่ที่นี่เลย
เดินมาได้เลยอยู่ข้างสระว่ายน้ำ นี่สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ตรงที่เด็กๆเล่นน้ำ เสร็จปุ๊บ เดินมาตรงนี้ สามารถทานข้าวได้เลย ตรงนี้คือสั่งได้เลยเหรอครับเป็น à la carte ใช่ไหม
ใช่ค่ะจะเป็น à la carte ค่ะก็จะเป็นพวกเสียบไม้ย่างแล้วก็เป็น
ครับ
grill ค่ะ
อุ๊ยมีแต่ของสดๆ
อันนี้ไม่ได้อวยหรืออะไรนะ
ครับ
ยังไงแม่พูด
กับข้าวที่อร่อยจริงๆประทับใจเลยคือ
ทีเด็ด คือต้องมาอีกคือต้อง
ดูสิ
ก็คือหยิบจกอะไรก็ได้
มาอันนี้รีซาโต
หยิบจกอะไรก็ได้เลยอะนะ
รีซอตโต จบทริปหัวหิน
ยังอยากอยู่เลยคือเหมือนยังถ่ายรูปไม่ครบทุกมุม
ยังไม่ครบต้องมา
เนาะ
ม้าเหมยยังไม่ได้ขี่เลยอ่ะ
อีก จริงดู
เจอการทริปต่อไปเจออีก
กลับบ้านเลยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เลิศเกินมันเลิศเกินจ้ะ
นั่งกินข้าวริมทะเล นี่
จริงก็คือกินเสร็จกระโดดลงทะเลได้เลย
เขาจับสดๆขึ้นมาจากทะเลไหม
โพไซดอนเรียกละ